คาร์บอนเครดิตไปต่อหรือพอแค่นี้ และนี่คือประเด็นร้อนสำหรับการประชุม คอป ยี่สิบเก้า ค่ะ ตลาดคาร์บอนคือแนวคิดแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในความสนใจของวงประชุม คอป ยี่สิบเก้า ปีนี้ค่ะ ที่กรุงบากูสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน เนื้อหาหลักการประชุมล้วนมุ่งระดมเงินทุนลดคาร์บอน เพื่อระงับยับยั้งไม่ให้อุณหภูมิความร้อนทะลุสูงเกินเกณฑ์ แล้วตลาดคาร์บอนคืออะไร ตลาดคาร์บอนเป็นพื้นที่สำหรับซื้อขายคาร์บอนเครดิตค่ะ หนึ่งเครดิตจะเท่ากับคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งตันที่ลดลงหรือถูกกำจัดไปจากชั้นบรรยากาศของโลกด้วยวิธีต่างๆ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้ การรักษาผืนป่า และแหล่งพลังงานทางเลือกที่หลากหลาย ซึ่งตลาดคาร์บอนจำแนกออกได้เป็นสองประเภทใหญ่นะคะ ได้แก่ตลาดอาสาไร้กฎเกณฑ์ ซึ่งเป็นปริมาณส่วนมากที่ชดเชยจากเอกชนยักษ์ใหญ่ มีมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนอีกประเภทก็คือตลาดปฏิบัติตามกัน ซึ่งมีระบบระเบียบจำกัดการปล่อยมลพิษ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า เก้าแสนล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วความตกลงปารีสยังไปต่อหรือไม่ มาตรา หก แห่งความตกลงปารีสหรือ Paris Agreement ครอบคลุมถึงลักษณะที่แต่ละประเทศพึงร่วมมือกันตามพันธกรณีในการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนระหว่างประเทศ ปูทางสู่ตลาดที่มีกฎระเบียบในระดับโลกค่ะแม้ว่าปัจจุบันรัฐบาลยังไม่อาจสรุปกฎระเบียบกันมาได้ แต่การประชุม คอป ยี่สิบเก้า นี้มีผู้สังเกตการคาดว่าอาจมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ ท่ามกลางความท้าทายจากชัยชนะของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยนำสหรัฐมหาอำนาจผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกถอนตัวจากความตกลงดังกล่าวมาแล้วในเชิงหลักการการซื้อขายคาร์บอนระหว่างประเทศควรเป็นหนทางอำนวยความสะดวกไว้ให้นานาประเทศจำกัดการปล่อยก๊าซได้อย่างรวดเร็วและราคาถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างเช่นถ้าหากผู้ปล่อยก๊าซรายใหญ่อย่างสหรัฐ จีนและอินเดียเจอกับความยากลำบากที่จะตัดลดการปล่อยก๊าซได้ตามเป้า ก็อาจจะสรรงบประมาณชดเชยให้ประเทศกำลังพัฒนา อย่างการปลูกป่าในไนจีเรีย หรือก่อสร้างโครงการพลังงานทดแทนในฮอนดูรัส เพื่อให้มีความก้าวหน้าในระดับโลกตามเป้าหมายได้ต่อไป ประเด็นสำคัญในปัจจุบันคือการระดมทุนก้อนใหญ่เพื่ออุดหนุนการลดปริมาณคาร์บอนในเศรษฐกิจโลก แต่เดิมบรรดาผู้ปล่อยก๊าซรายใหญ่ยังไม่อาจจะสรรทรัพยากรช่วยเหลือได้เพียงพอ ดังกรณีรัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดน อาศัยเพียงกลไกตลาดคาร์บอนอย่างเดียวเพื่อรีดเงินส่วนนี้ออกมาเท่านั้น อย่างไรก็ตามค่ะ ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างของตลาดในปัจจุบันก็เอื้ออำนวยตลาดคาร์บอนเช่นกัน ยกตัวอย่างโครงการปลูกป่าที่สามารถติดตามผลความคืบหน้าได้อย่างรวดเร็วและราคาไม่แพงด้วยเทคโนโลยีดาวเทียม ต่างจากเมื่อช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้ว จึงทำให้โครงการต่างๆเหล่านี้ย่อมไม่อาจฉ้อโกงได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ ส่วนเหรียญอีกด้านของตลาดคาร์บอน ผู้สังเกตการณ์บางส่วนยังกังวลนะคะว่าตลาดคาร์บอนที่ถูกออกแบบมาไม่ดีพอ อาจสะท้อนกลับกลายเป็นบ่อนทำลายความตกลงปารีสซะเองได้ เหตุผลแรกกฎเกณฑ์คาร์บอนเครดิตที่หละหลวมไม่ชัดเจน ก็อาจจะเป็นส่วนให้รัฐบาลดำเนินการตามหลักการบนกระดาษ แต่ไม่มีประสิทธิภาพบนโลกจริง จนกลายเป็นว่าคาร์บอนเครดิตไม่ส่งผลดีพอต่อสิ่งแวดล้อม เหตุผลต่อมาก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเอง โดยไม่เกรงกลัวผลกระทบที่จะตามมาหรือว่าภัยทางศีลธรรม อย่างเช่นกรณีที่บรรดาประเทศใหญ่ที่จำเป็นต้องลดคาร์บอนตัวเอง สามารถเลือกเพียงใช้จ่ายเงินซื้อประเทศเล็กให้ดำเนินการแทนตน และเหตุผลสุดท้ายก็คือบางประเทศอาจจะวิ่งเต้น เพื่อรักษากฎระเบียบการซื้อขายคาร์บอนเครดิตไว้เป็นความลับ จนทำให้บรรดาการเจรจาเพื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นไม่อาจถูกตรวจสอบได้ค่ะการเจรจาในการประชุมครั้งนี้จะไปในทิศทางไหนและจะจบยังไงก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ ก็ได้แต่หวังว่าเวทีนี้ค่ะจะเป็นเวทีที่ให้นานาประเทศทั่วโลกร่วมกันต่อสู้กับวิกฤตสภาพอากาศที่เกิดขึ้นเพื่อโลกที่ยั่งยืนของพวกเราทุกคนค่ะ